มันลึกไม่ได้ มันยืด มันตึงมันตึง
อ๋อมันตึง
แล้วก็มันปวด หลังจากทานไปได้สองสามซอง
ครับ
อาการก็ดีดีขึ้นจนรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้น
คือทานแค่ 2-3 ซอง ก็คือ 2-3 วันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อาการที่ปวดหลังตึงอะไรนี้ก็คือดีขึ้นเลย
ใช่ครับ
ครับ
ปรากฏว่าทานไปได้สองซอง เอ้ยเอ้ยสองกล่อง
ครับ
10 ซอง
อืม
อาการที่ปวดไอ้หลังเนี่ยมันหายไปเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ประสบการณ์การทานดีบูนของคุณลุงสมพลกันนะครับ สวัสดีครับคุณลุงสมพล
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณลุงสมพลเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าก่อนหน้าที่จะมาทานดีบูนเนี่ยมีอาการปวดเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อได้ครับ ก็คือเมื่อก่อนนี่มีอาการปวดหลัง
ครับ
ก็คือไม่รู้ว่าไปยกอะไรที่มันหนัก พอเช้าตื่นขึ้นมาเราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ทันทีฮะต้องค่อยๆกว่าจะนั่งได้ แล้วพอนั่งเสร็จจะยืนก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งค่อยๆยืดตัว
อืม
แล้วหลังจากยืดตัวได้ถึงจะเดินได้ครับ
อ๋อครับก็หมายถึงว่าจะลุกจะอะไรมันก็ต้องคอยมายืดก่อน
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับหมายถึงว่าถ้าลุกเลยมันจะเป็นยังไง
มันลึกไม่ได้ มันยืด มันตึง
อ๋อมันตึง
มันตึง แล้วก็มันปวด
อ๋อครับก็คือเป็นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าจะลุกจะนั่งจะเดินอะไรงี้ก็ต้องมาคอยยืด
ครับ ใช่ครับ
อืมก็ดูลำบาก
เออใช่ครับ
ครับโอเคแล้วอันนี้คุณลุงสมพลมารู้จักกับตัวดีบูนนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อตัวดีบูนนี่แหละฮะก็หลังจากที่ผมเป็นแบบแบบนี้อาการแบบเนี้ยมาสองสามวัน อาการก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็เหมือนเป็นแบบนี้ฮะเพื่อนเขาก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานดีบูนดูก็เลยซื้อตัวดีบูนมาลองทานดูหลังจากทานไปได้สองสามซอง
ครับ
อาการก็ดีดีขึ้นจนรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นครับ
อ๋อคือ
ลุกนั่งสะดวกขึ้นครับ
ครับคือทานแค่2-3ซองก็คือ2-3วันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อาการที่ปวดหลังตึงอะไรนี้ก็คือดีขึ้นเลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้คุณลุงสมพลทานไปกี่กล่องแล้วครับ
อ๋อก็คือหลังจากทานกล่องแรกไปสองสามซองก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้าเป็นอย่างนั้นมันคงดีก็เลยซื้อมาทานต่อเนื่องอีก
ครับ
ปรากฏว่าทานไปได้สองซองเอ้ยเอ้ยเอ้ยสองกล่อง
ครับ
10 ซอง
อืม
อาการที่ปวดไอ้หลังเนี่ยมันหายไปเลยครับ
อ๋อสุดยอดนะครับก็คือทานไปแค่2กล่องเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อาการที่เคยปวดนี่คือหายไปเลย
หายไปเลยก็คือสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
คือ อ๋อครับคือตอนแรกทานไป2-3วันอาการก็คือเบาลงอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ ใช่ครับ
แต่พอครบ2กล่องก็คือ10วันเนาะก็คืออาการหายไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮสุดยอดเลยนะครับ
เออ
ก็คุณลุงสมพลมีอะไรจะฝากกับผู้ที่สนใจ ตัวดีบูนอยู่บ้างไหมฮะ
อ๋อได้ครับก็คือจริงๆแล้วถ้าใครที่มีอาการปวดหลังแบบผมเนี่ยครับ ก็คือ มั่นใจได้สำหรับตัวดีบูนว่าทานแล้วจะดีขึ้นแน่นอนครับ
อืมครับก็นี่นะครับตัวดีบูนตัวนี้นะครับที่คุณลุงสมพลเนี่ยทานแล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับตัวที่ดีบูนนะครับไม่ได้อยู่แค่ว่าช่วยเรื่องของการปวดหลังอย่างเดียวจะปวดเข่าปวดข้อหรือว่าปวดคอกระดูกทับเส้นข้อเข่าเสื่อมตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับก็ใครที่มี ความสนใจหรือต้องการสอบถามหรือสั่งซื้อดีบูนเนี่ยก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรที่มีไว้ได้เลยนะครับ